สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองชั้นอนุบาลหนึ่งวันนี้คุณครูพี่ตั๊กมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วย เรียนรู้วัฒนธรรมในกิจกรรมชุดการแต่งกาย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ประเทศมาเลเซีย ชุดการแต่งกายของผู้ชายเรียกว่าบาจูมาลายู และของผู้หญิงเรียกว่าบาจูกุรุง ประเทศเวียดนามเรียกชุดการแต่งกายว่าหาวใหญ่ ประเทศพม่าเรียกว่าลอง และมีผ้าโพกศีรษะในของผู้ชายเรียกว่าบองกอง และของผู้หญิงจะมีเสื้อติดกระดุมหน้าเรียกว่ายินซี ประเทศบรูไนเรียกชุดของผู้ชายว่าบาจูมาลายู และของผู้หญิงเรียกว่าบาจูกุรุง ซึ่งเหมือนกับประเทศมาเลเซีย ประเทศลาว ผู้หญิงนุ่งผ้าซิ่น เสื้อแขนยาวทรงกระบอก ผู้ชายนุ่งโจงกระเบน เสื้อชั้นนอกมีกระดุมเจ็ดเม็ด ประเทศอินโดนีเซีย ชุดเบบายาในผู้หญิงและชุดเตลุกเบสคาร์ฟในผู้ชาย ประเทศฟิลิปปินส์ในผู้ชายเรียกชุดบารองตากาล็อก และในผู้หญิงเรียกว่าบาลินตวัก ประเทศไทยเรียกชุดแต่งกายว่าชุดไทยพระราชนิยมและชุดเสื้อพระราชทาน ประเทศกัมพูชาเรียกชุดแต่งกายว่าชุดซัมปอต ประเทศสิงคโปร์เรียกว่าชุดเกบายา เด็กๆรู้จักชุดแต่งกายของแต่ละประเทศกันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรม ส่งการทำกิจกรรมในใบงานมาให้คุณครูทางไลน์กลุ่มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ